ทำไงดีวะ แก้ปัญหาไปก่อนละกันวันนี้
เต้งเขากลับมาแล้ว วันนี้คุณทำอะไรให้ผมกินเหรอ
หืมก็ของโปรดตัวเองไง เค็มกลมกล่อมเลยสูตรเด็ดเลยวันนี้
ผมนี่จะจะทนหิวไม่ไหวแล้วเนี่ย แต่ว่าร้อนเกินอ่ะ ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อในบ้านก่อนนะ
ได้เลยตัวเองเดี๋ยวเขาจะรอนะ
จ้ะ
เกือบไปแล้ว ไม่ได้ละเราต้องรีบไปซื้อเกลือละ
เจ๊ เจ๊
กูอยู่นี่
อ๋อ พี่น้องครับ เหล้าตัวเนี้ยซื้อร้านเจ๊อะ กินเท่าไหร่ก็ไม่เห็นเมาเลยพี่น้องครับ
ก็มึงเล่นกินอยู่ทุกวันมึงจะไปเมาได้ยังไง แล้วจะมาโทษร้านกูอีกเนี่ยนะ
ไม่รู้แหละ ไงกูก็ไม่มาซื้อร้านนี้อะ
เออจะไปไหนก็ไป
เจ๊ซื้อของหน่อยค่ะ
ได้เลยจ้าเชิญตามสบายเลยนะ
จ่ายเงินเจ๊
เออเดี๋ยวก่อน นี่จ้ะเงินทอน
เดี๋ยวนะเจ๊ฉันให้แบงค์ยี่สิบไปนะ จะมีเงินทอนได้ไงอะ เอาเงินคืนไปเลย
เอาเหรอ ถ้าเป็นลูกค้าคนอื่นนะคงเอาไปแล้ว งั้น เอาเกลือคืนมาก่อนได้ไหม
เอ้า ทำไมอะเจ๊
เอาคืนมาเถอะนา เกลือนั่นน่ะเกลือปลอมเกลือจริงอะอยู่นี่
อ่ะอ่ะเอาคืนไป หูย เจ๊ ฉันเนี่ยไม่ผิดหวังจริงๆเลยนะที่ฉันเนี่ยเป็นลูกค้าประจำร้านเจ๊ เจ๊เนี่ยทั้งซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเอง งั้น เดี๋ยวฉันขอตอบแทนให้เจ๊แล้วกัน อ่ะ
อ้าว นี่มันกระเป๋าตังค์ฉันนี่ แล้วมันไปอยู่ที่เธอได้ยังไง
อ๋อ พอดีฉันเห็นมันตกอยู่ที่พื้นอ่ะ
ขอบคุณนะ ตั้งแต่เกิดมาเจ๊ไม่เคยเจอใครดีเท่าหนูเลย อ๋อ และเจ๊ก็มีของตอบแทนหนูเหมือนกันนะ
อะไรอะเจ๊
นี่จ้ะ
เดี๋ยวนะ นี่มันโทรศัพท์ฉันนี่ แล้วมันไปอยู่ที่เจ๊ได้ไงอะ
ก็หนูอะคงทำตกอยู่แถวนี้มั้ง เจ๊ก็เลยเก็บได้
ขอบคุณนะเจ๊ เนี่ยก็เครื่องที่ห้าของฉันแล้วอะที่ฉันน่ะทำหาย ฉันเนี่ยมันซุ่มซ่ามจริงๆเลย ถ้าเป็นคนอื่นนะคงเอาของฉันไปแล้วอะ เจ๊เนี่ยเป็นคนดีจริงๆนะฉันเนี่ยมองคนไม่ผิดเลย เจ๊ รู้ไหม ว่าตั้งแต่ที่หนูเดินมาเนี่ยนะหนูอะเห็นแสงออร่าเนี่ยเปล่งประกายออกจากตัวเจ๊เลยอะ อ่ะเจ๊ นาฬิกาของเจ๊อะ
นี่มันนาฬิกาของผัวเจนี่ แล้วมันไปอยู่ที่เธอได้ไงอีกอะ
อ๋อ ก็ฉันก็เห็นมันตกอยู่ที่ตรงกระเป๋านั่นแหละ งั้น ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ฉันขอกลับก่อนนะ
เออเดี๋ยวก่อน ฉันขอกอดเธอหน่อยสิ
อ๋อได้สิ ไปก่อนนะเจ๊
อร่อยกูแล้วเนี่ย
อีโง่เอ๋ย
ครับ ออกสอง speed ครับนี่ดีหนึ่ง take หนึ่ง action
ทำไงดีวะ แก้ปัญหาไปก่อนละกันวันนี้
สอง take สองจุดหนึ่ง action
นี่เจ๊
หนึ่งสอง action
เป็นยังไงบ้างคะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยดูคลิปของพวกเราจนจบด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ขอฝากเพจน้องใหม่ของเราชื่อเพจ
อบอุ่น Channel ค่ะแล้วก็ฝากขอบคุณ ชุดเสื้อผ้าสวยๆนะคะจากคุณเอิญสตูดิโอค่ะ
นี่ไหนครับน้องน้องๆโชว์เสื้อผ้าสวยๆนะครับชุดที่เราใช้แสดงนี้เป็นเสื้อผ้าสวยๆจากคุณเอิญ คุณเอิญสตูดิโอนะครับนี่ นี่ ต้องบอกเลยว่าเสื้อผ้าได้รับความอนุเคราะห์เสื้อผ้าสวยๆจากคุณเอิญสตูดิโอนะครับผมสวยไหมครับ เราต้องขอฝากเพจน้องใหม่ของพวกเรานะครับในเพจของอบอุ่น Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บาย